สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองโซลินครับที่ไต้หวัน ตอนเช้าๆครับ ตลาดเช้า คนคึกคักมากครับวันนี้ โอ้โหคนเยอะมาก สุดเลย คนเยอะมากครับ
你来这里该看这样这落你，机会机会嘿，真的啦，进来啊，通通给你卖喽。